สำหรับผู้ที่ต้องการเปิดเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ หรือผู้ที่ต้องการอยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง ก็สามารถนำขั้นตอนในคลิปนี้ไปปรับใช้ในการเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆได้ระดับหนึ่งนะคะ จากประสบการณ์ที่เปิดร้านธงฟ้าประชารัฐมาเนี่ย ก็สามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ดีขึ้น สมัยก่อนก็จะเป็นร้านโชห่วยธรรมดานะคะ ซึ่งเราก็ทราบๆอยู่ว่าร้านโชห่วยธรรมดา <laughs> สมัยก่อน ก็แบบมีจุดเด่นก็คือบริการที่ดี รู้จักคนในชุมชน แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปไม่พอค่ะ ต้องพัฒนาปรับปรุง ภาครัฐก็มีนโยบายโครงการร้านธงฟ้าประชารัฐขึ้นมา ซึ่งร้านธงฟ้าบรรจรัตน์นี้ก็เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เริ่มโครงการเลยนะคะ ก็ไม่ผิดหวัง ก็พัฒนาร้านมาระดับหนึ่ง จากการที่ตัวเองอยากเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ อยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วยเนี่ย ก็จะตอบโจทย์ ทำให้สนใจที่จะเปิดร้านก็นำเอาใบทะเบียนการค้าไปขึ้นแจ้งความจำนงกับพาณิชย์จังหวัดนะคะ ตอนนั้นพาณิชย์จังหวัดก็นำโครงการนี้เข้ามา ร่วมมือกับแบงก์กรุงไทย ซึ่งเป็นแบงก์ของภาครัฐ จับมือกันนำเครื่อง อี ดี ซี เริ่มแรกเลยก็คือเป็นเครื่อง อี ดี ซี นำเข้ามาถึงที่เลยถึงร้านเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง เพราะตอนนั้นยังเป็นโครงการใหม่ๆ แต่สำหรับตอนนี้ผู้ที่ต้องการเปิดยิ่งง่ายกว่าเดิมอีก แค่เล่นไลน์กับเจ้าหน้าที่พาณิชย์ อาจจะส่งข้อมูลเอกสารไปทางไลน์ทางอีเมลอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถ connect ได้ละ เพราะว่าตอนนี้ Open เจ้าหน้าที่ Open ก็คือเว้นระยะห่างนะคะ ก็ทำให้ภาครัฐทำงานได้รวดเร็วขึ้น รวดเร็วกว่าสมัยก่อนมากเลย ตอบโจทย์เนาะ เอ่อ พูดถึงตัวเองก่อนที่ว่าอยากเปิดร้านที่ว่าง่ายนิดเดียวก็ง่ายจริงๆอะค่ะ ก็ทำมาคือเขาให้ทำอะไรก็ทำตามนโยบายแล้วก็ติดตามข่าวสาร ก็ได้มาเป็นรูป ร้านธงฟ้าต้นแบบมีป้ายด้วย <laughs> เดี๋ยวจะมูฟไปที่ป้ายจะเวียนหัวเขาไหมเนี่ย <laughs> จะงงไหมเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องเอามือตั้งเองก็ให้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้า ใครสนใจจริงๆมีความตั้งใจ อยากจะเปิดร้านธงฟ้าประชารัฐก็ โทรมาพูดคุยได้นะคะยินดีให้คำแนะนำ ก็ก็ทำให้เรามี กิจการเล็กๆที่บ้านเนาะแล้วก็เสริมอย่างอื่นไปด้วย ก็ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายอะค่ะ แต่ก็ง่ายจริงๆเนาะ ก็ก็ทำไปแล้วก็มีกิจกรรมทำไปหลายอย่าง ซึ่งตัวเองส่วนตัวแล้วก็คือพึงพอใจ อ่าคราวนี้มามาต่อเรื่องเอกสารกันเนาะเอ่อก็คือมีทะเบียนการค้ายื่นความจำนงที่ ทางพาณิชย์จังหวัดของแต่ละที่นะคะทะเบียนการค้านี่เริ่มต้นจากทะเบียนการค้าก่อนทะเบียนการค้านี่เพื่อนๆที่เปิดใหม่อะเนาะที่ยังไม่มีประสบการณ์ที่อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองเล็กๆเนี่ยก็เริ่มไปทำทะเบียนการค้าที่อบต.หรือเทศบาลท้องถิ่นที่ตัวเองอยู่เนาะ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีข้อมูล search ใน ใน Google เยอะแยะเลยเนาะวิธีแต่ว่า real time เนี่ยร้านมัจจรัตน์ อยากจะมา เล่าถึงประสบการณ์ว่าทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วก็นำโครงการของรัฐเนี่ยคือเราก็เกาะกลุ่มกันตั้งแต่เป็นร้านโชห่วยสมัยก่อนเนาะพัฒนาเป็นร้านธงฟ้าเนี่ยก็ทำให้มีระบบ เข้ามาโดยเฉพาะที่เห็นเด่นชัดเลยก็เครื่อง อี ดี ซี เนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็จะเป็นโมบายเนาะใช้โทรศัพท์ ในการ สแกนบัตร แต่ของร้านมัจจรัตน์เนี่ยเป็นรุ่นแรกจะได้เครื่อง อี ดี ซี เข้ามา ก็พยายามเรียนรู้เครื่องตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะอยู่ในชุมชนที่ลึกพอสมควร สรุปแล้ว การเปิดร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ยง่ายนิดเดียวถ้าทำได้ก็จะเป็นอัพคุณภาพ ให้กับร้านเรา ให้น่าเข้ามากขึ้นนะคะ เราก็เรียนรู้ไปเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาพูดถึง การจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา Big Data ก่อนว่า มีคนสนใจหัวข้อนี้ไหม <laughs> จะได้ทำให้เพื่อนๆร่วมอาชีพ ได้ทำกันแบ่งปันกันนะคะร่วมอาชีพเดียวกัน หาเลี้ยงครอบครัวกันไปค่ะยังไงเราก็ยัง เป็นเพื่อนเป็นเครือข่าย สำหรับคนที่อยากเปิดร้านอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สามารถปรึกษาได้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดที่เป็นเรื่องเอกสารก็จะเขียนไว้ใน ร่างคลิปนี้นะคะ ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆได้ สมความตั้งใจปรารถนา มีอาชีพ เพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็มีสมดุลของชีวิตเนาะ ก็คือมีอิสระในการทำงาน แล้วก็มีอิสระ ในการทำงานบ้านด้วย เปิดร้านเนี่ยก็คือ พอชิงจังหวะลูกค้าช่วงไหนที่ลูกค้าซาก็เราก็ไปทำงานบ้าน จะมีความสุขมากเลย ทำสวนทำงานบ้านไปค่ะ งั้นก็ ขอแนะนำเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เริ่มคลิป ขออัปเดต วันเวลาก่อนนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าคลิปนี้ ค่อนข้างเป็นคลิปที่สดสักนิดนึง ทันโลกทันเหตุการณ์ วันนี้วันดีด้วยค่ะ วันพระที่ ยี่สิบ มิถุนาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ